สายลมทะเลทรายพัดเอื่อยอากาศร้อนระอุเหมือนไฟแผดเผาภายในคฤหาสน์หรูกลางดูไบมหาเศรษฐีหนุ่มนั่งไขว้ขาอยู่บนโซฟาหนังแท้จิบไวน์แดงรสนุ่มดวงตาคมกริบจ้องจอทีวีขนาดยักษ์ย้ายข่าวภาคค่ำกำลังฉายภาพหญิงสาวโทรมๆอุ้มทารกสองคนแนบอกดวงตาเธอหม่นเศร้า แต่คุ้นตาเหลือเกิน เขากระพริบตาใจเต้นแรง เสียงผู้ประกาศข่าวสะท้อนก้องในโสตประสาท หญิงสาวชาวต่างชาติถูกทอดทิ้งพร้อมลูกแฝดแรกเกิดสามีมหาเศรษฐีอาหรับปฏิเสธความเป็นพ่อ แม่สามีสั่งไล่ออกจากคฤหาสน์ แก้วไวน์ร่วงจากมือกระจกแตกกระจาย เสียงหัวใจเขาเต้นดังในหูเสียงของแม่ยังดังก้องในความทรงจำนางเป็นเพียงหญิงชั้นต่ำลูกของนางไม่มีที่ในตระกูลเรา แต่ภาพในจอทีวีริมฝีปากที่เขาเคยจูบแฝดตัวน้อยที่นอนหลับตาพริ้มอยู่ในอ้อมแขนของเธอ ลมหายใจเขาขาดห้วงโลกหมุนช้ามือสั่นคว้ารีโมทเพิ่มเสียงให้ดังขึ้น ภาพตัดไปยังหญิงสาวคนนั้นเธอหันมาทางกล้องน้ำตาคลอเบ้า ฉันไม่ต้องการเงินฉันแค่อยากให้ลูกมีพ่อ เสียงสะอื้นคำพูดของเธอเหมือนมีดกรีดกลางอก เขาผุดลุกขึ้นร่างสูงสง่าก้าวเร็วๆไปที่ประตู ต้องไปหาเธอ แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอทำให้เขาหยุดชะงัก แม่ นิ้วของเขาแข็งค้างเหนือปุ่มรับสาย เสียงกริ่งโทรศัพท์ยังคงดังต่อเนื่องรุนแรงดุดันราวกับเป็นคำสั่งจากโชคชะตานิ้วของเขาค้างอยู่เหนือปุ่มรับสายใจเต้นระรัว แม่ ริมฝีปากเขาขยับเอ่ยชื่อแผ่วเบาความทรงจำแล่นกลับมาราวกระแสน้ำเชี่ยวกราก แม่ของเขาหญิงสูงศักดิ์ผู้เย็นชาสายตาแข็งกร้าวที่เคยมองภรรยาของเขาอย่างเหยียดหยามคำพูดที่เฉือนหัวใจราวกับใบมีดคม อย่าให้ผู้หญิงคนนั้นทำให้เจ้าอ่อนแอ นางกับเด็กพวกนั้นเป็นจุดด่างพร้อยของตระกูลเรา ขากรรไกรเขากระตุกแน่นมือกำโทรศัพท์จนสั่น แต่ภาพบนจอทีวียังอยู่ตรงหน้าใบหน้าของเธอ น้ำตาของเธอ เด็กแฝดที่เขาไม่เคยแม้แต่ได้อุ้มสักครั้ง เสียงกดรับสายดังขึ้นโดยไม่รู้ตัว ลูกชายของแม่ เจ้าคิดจะทำอะไร เสียงของแม่ดังขึ้นจากปลายสายเยือกเย็น แข็งกร้าว เขาหลับตาสูดหายใจลึกก่อนตอบ แม่เห็นข่าวหรือยัง ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเสียงถอนหายใจดังขึ้น อย่าบอกนะว่าเจ้าจะไปหานาง เสียงแม่กดดันหนักแน่นทรงอำนาจเหมือนเดิม มือเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นที่หลังมือดวงตาคมกริบจ้องไปที่หน้าจอทีวีเด็กแฝดตัวน้อยขยับตัวนิดๆในอ้อมแขนมารดานุ่มนวลไร้เดียงสา เขากลืนน้ำลายลงคอฝ่ามือเปียกชื้น จากนั้นเขาก็เอ่ยสิ่งที่แม้แต่ตัวเองยังไม่อยากเชื่อออกมา ผมจะไปหาเธอ และลูกของผม ปลายสายเงียบกริบ จากนั้น เสียงแม่ของเขาเปลี่ยนไปแหบพร่าและเย็นยะเยือก ลูกคิดว่าเรื่องมันง่ายขนาดนั้นเหรอ เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้น จากนั้นก็มีเสียงอีกเสียงแทรกเข้ามาในสายเสียงผู้ชายทุ้มต่ำหนักแน่น น่ากลัว คุณชายถ้าคุณคิดจะไปหาพวกเขาเราคงต้องคุยกันก่อน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของแม่ มือเขาชะงักดวงตาเบิกกว้าง แล้วสายก็ตัดไปทันที ติด ความเงียบเข้าปกคลุม แต่ลางสังหรณ์ร้ายบีบหัวใจจนแน่น ทุกอย่างมันยังไม่จบ เสียงสายถูกตัดไปแล้วแต่หัวใจของเขายังเต้นแรงไม่หยุดมือที่ถือโทรศัพท์เริ่มเย็นเฉียบเสียงสุดท้ายที่ได้ยินยังคงสะท้อนในหัว ถ้าคุณคิดจะไปหาพวกเขา เราคงต้องคุยกันก่อน ใครกัน ไม่ใช่เสียงของแม่แน่นอนเสียงนั้นหนักแน่นทรงอำนาจแฝงไปด้วยภัยคุกคามที่ชัดเจน เขากลืนน้ำลายช้าๆความรู้สึกเย็นยะเยือกไหลผ่านกระดูกสันหลัง นี่มันอะไรกันแน่ ไม่รอช้าเขาคว้ากุญแจรถรีบออกจากคฤหาสน์หัวใจพุ่งไปข้างหน้าคิดถึงเพียงสิ่งเดียว เธอและลูกของเขา ลมร้อนกลางทะเลทรายพัดผ่านใบหน้าเมื่อประตูคฤหาสน์เปิดออกบอดี้การ์ดหลายคนขยับตัวตามสัญชาตญาณหนึ่งในนั้นรีบก้าวมาขวาง ท่านชายจะไปไหนครับ เขาหยุดชะงักดวงตาคมหรี่มองชายร่างกำยำตรงหน้าพวกมันอยู่ที่นี่ตลอดเวลาแต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีใครกล้าห้ามเขาแบบนี้ มือกำแน่นขึ้นเสียงต่ำเย็นชา หลีกไป บอดี้การ์ดมองหน้ากันอย่างลังเลราวกับรอคำสั่งจากใครบางคน ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นจากด้านหลัง ผมว่า ท่านชายควรจะอยู่ที่นี่ดีกว่า เสียงทุ้มต่ำเสียงเดียวกับที่โทรมาเมื่อครู่ หัวใจเขากระตุกวูบก่อนจะหันกลับไปช้าๆชายชราร่างสูงสง่าผมสีดอกเหลาในชุดสูทสีดำสนิทก้าวออกมาจากเงามืดสายตาแหลมคมจ้องเขาอย่างกดดัน ท่านชายอับดุลผมขอเตือนบางสิ่งที่ท่านกำลังจะทำอาจทำให้ท่านเสียใจตลอดชีวิต เขาขบกรามแน่นดวงตาเป็นประกายกร้าว แกเป็นใคร ชายชรายกยิ้มบางเบารอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ผมคือคนที่ทำให้เธอ และลูกของท่าน หายไปตลอดกาลได้ เสียงนั้นเย็นเยียบ โลกทั้งใบของเขาหยุดหมุนไปชั่วขณะ ว่าไงครับท่านชาย ท่านยังจะไปหาเธออยู่ไหม ลมหายใจของเขาติดขัดร่างกายตึงเครียดรู้ดีว่าไม่ใช่เรื่องขู่เล่น แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ในขณะเดียวกันนั้นเองที่อีกมุมหนึ่งของเมือง เธอกำลังนั่งอยู่ในห้องเล็กๆมืดๆจ้องมองโทรศัพท์ในมืออย่างสั่นกลัว สายที่เธอเพิ่งได้รับ เสียงที่เธอได้ยินเมื่อครู่ อย่าคิดหนี เราเฝ้าดูเธออยู่ มือของเธอสั่นสะท้านโทรศัพท์หล่นลงบนพื้นเสียงของชายปริศนายังคงดังก้องอยู่ในหัว อย่าคิดหนี เราเฝ้าดูเธออยู่ เธอกลืนน้ำลายรวบรวมแรงทั้งหมดก้มลงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งสายถูกตัดไปแล้วหน้าจอดำมืดราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เธอรู้ เธอสัมผัสได้ มีใครบางคนกำลังจับตาดูเธออยู่จริงๆ เธอโอบกอดลูกแฝดแน่นหัวใจเต้นแรงขึ้นเด็กน้อยขยับตัวเล็กน้อยส่งเสียงอืออาในความเงียบเธอพยายามควบคุมลมหายใจแต่ความกลัวคืบคลานเข้ามาอย่างไม่อาจห้ามได้ เธอขยับตัวไปที่หน้าต่างแหวกม่านออกเล็กน้อย ข้างนอกมืดสนิท แต่บางสิ่งไม่ปกติ รถสีดำจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามไฟหน้าดับสนิทเงามืดคลุมร่างของใครบางคนที่นั่งอยู่ข้างในเธอไม่เห็นใบหน้าแต่รับรู้ได้ถึงสายตาที่จ้องมา เธอก้าวถอยหลังหัวใจเต้นรัวมือกำโทรศัพท์แน่นรีบพิมพ์ข้อความสั้นๆฉันถูกจับตามอง เธอส่งข้อความไปยังหมายเลขหนึ่งหมายเลขที่เธอไม่ได้ติดต่อมานานนัก เบอร์ของเขา แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำอะไรต่อ ติ้ง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นหน้าจอมือถือปรากฏข้อความใหม่ เธอเบิกตากว้างลมหายใจสะดุด ฉันบอกแล้วไงว่าเราเฝ้าดูเธออยู่ ข้อความนี้ถูกส่งมาจากเบอร์ของเขา เธอกรีดร้องในใจมือสั่นไม่หยุด ใครกันใครกำลังเล่นเกมนี้ ขณะเดียวกัน ที่อีกด้านของเมือง เขากำหมัดแน่นดวงตาคมกริบจับจ้องไปที่ชายชราตรงหน้าเสียงของมันเย็นชาแต่เต็มไปด้วยอำนาจ แกทำอะไรเธอ ชายชรายิ้มบางๆก่อนตอบช้าๆเปล่าเลย แต่ฉันแค่ส่งข้อความไปให้เธอ จากเบอร์ของท่านเอง หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น แก หากท่านยังดื้อดึงชายชราเอียงคอเล็กน้อยน้ำเสียงเรียบเฉยผมเกรงว่าผู้หญิงคนนั้นและลูกของท่าน อาจไม่มีวันได้ลืมตาขึ้นมาอีก โลกทั้งใบของเขาสั่นสะเทือน เลือดในกายพลุ่งพล่าน เขาต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ดวงตาของเขาเบิกกว้างความโกรธแล่นพล่านไปทั่วร่างหัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดมือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นที่ข้อมือ ถ้าแกแตะต้องเธอหรือเด็กๆแม้แต่นิดเดียวเขาเอ่ยเสียงต่ำ กดดัน ชายชราตรงหน้าเพียงแค่ยิ้มบางๆท่านชายคงลืมไปแล้วว่าท่านไม่ได้เป็นคนกำหนดกฎของเกมนี้ เกม นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัวอีกต่อไปแล้ว มันคือกับดัก และเขาตกลงไปเต็มๆเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอีกครั้งเบอร์เดิมแม่ เขากดรับสายดวงตายังคงจ้องชายชราตรงหน้าอย่างไม่ลดละ อับดุลเสียงของมารดาเย็นเยียบเจ้ากำลังทำให้ทุกอย่างยุ่งยาก ผมแค่ต้องการลูกและภรรยาคืนเขาตอบทันควันเสียงแข็งกร้าว ปลายสายเงียบไปชั่วขณะก่อนจะมีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เจ้าคิดว่าสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเจ้าอย่างนั้นหรือ ใจเขากระตุก มันจบแล้วอับดุลเด็กพวกนั้นไม่มีตัวตนสำหรับตระกูลของเราอีกต่อไปและผู้หญิงคนนั้น นางจะไม่มีวันได้พบเจ้าอีก เสียงสุดท้ายของแม่คือคำสั่งประหารที่เย็นชาและเฉียบขาด จากนั้น ติด สายถูกตัด เขากำโทรศัพท์แน่นก่อนจะกระแทกมันลงกับพื้นด้วยความโมโหดวงตาลุกวาวด้วยแรงแค้น ฉันจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ ชายชรายังคงยืนอยู่ที่เดิมจ้องมองเขาด้วยแววตาอ่านเกมออก ถ้าท่านคิดจะฝ่าฝืนคำสั่งของท่านหญิง น้ำเสียงของมันเรียบนิ่งแต่แฝงไปด้วยแรงกดดัน ท่านก็จะต้องเป็นศัตรูกับตระกูลของตัวเอง เขากัดฟันแน่นรู้ซึ้งถึงสิ่งที่อีกฝ่ายพูดดี แต่ในตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวของเขาอีกแล้ว เขาต้องไปหาเธอต้องพาเธอกับลูกออกมาให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ในขณะเดียวกัน เธอยังคงนั่งนิ่งอยู่ในห้องมืดโทรศัพท์ในมือกำแน่นจนแทบแตกดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความกลัว ข้อความสุดท้ายยังคงส่องสว่างอยู่บนหน้าจอ อย่าคิดหนี เราเฝ้าดูเธออยู่ เธอเงยหน้าขึ้นมองออกไปที่หน้าต่าง รถสีดำยังคงจอดอยู่ที่เดิม แต่นี่มันแปลกเกินไป เธอสังเกตดีๆอีกครั้งแล้วหัวใจแทบหยุดเต้น เบาะหลังของรถ ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอสะดุ้งเฮือกรีบคว้าเด็กทั้งสองมากอดแน่นรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆของพวกเขาแนบผิวกาย ข้างหลังเธอมีเงาขยับ เสียงกุกกักดังขึ้นเบาๆในความมืด เธอแข็งค้างหายใจไม่ออก มีใครบางคนอยู่ในห้องนี้กับเธอ เสียงกุกกักในเงามืดทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้นลมหายใจของเธอขาดห้วงร่างกายแข็งค้างราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น มีใครบางคนอยู่ข้างหลังเธอ เธอกอดลูกแน่นขึ้นรู้สึกได้ถึงไออุ่นจากร่างเล็กๆของพวกเขาเด็กน้อยยังคงหลับไหลไร้เดียงสาไม่รับรู้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เงาขยับอีกครั้งคราวนี้ใกล้ขึ้น เสียงฝีเท้าก้าวช้าๆ เธอเม้มริมฝีปากแน่นพยายามกลั้นเสียงสะอื้นหัวสมองประมวลผลอย่างรวดเร็ว ต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ก่อนที่เธอจะตัดสินใจได้ ปัง เสียงกระแทกดังขึ้นจากประตูห้องด้านหลังเธอสะดุ้งเฮือกหัวใจแทบทะลุออกมาจากอก เงานั้นหยุดเคลื่อนไหว ความเงียบงันปกคลุมห้องไปชั่วอึดใจก่อนที่เสียงประตูจะดังขึ้นอีกครั้ง ปัง ปัง ครั้งนี้แรงกว่าเดิม เธอเบิกตากว้างความกลัวพุ่งสูงสุด เสียงจากอีกด้านของประตูดังขึ้นเสียงของผู้ชายคนหนึ่งแหบต่ำและดุดัน เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เธอกลืนน้ำลายใจเต้นรัวมือกำโทรศัพท์แน่นโดยไม่รู้ตัว เธอต้องตัดสินใจตอนนี้ ขณะเดียวกัน อับดุลเหยียบคันเร่งจนมิดรถสปอร์ตคันหรูพุ่งทะยานไปตามถนนกลางดึกลมทะเลทรายพัดกระแทกกระจกอย่างแรงแต่เขาไม่สนใจ หัวใจของเขามุ่งไปที่เดียว เธอและลูกของเขา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เขากดรับแทบจะทันที เสียงจากปลายสายทำให้เส้นเลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ท่านชาย คิดดีแล้วหรือ เสียงของชายชราเสียงของศัตรู เขากัดฟันกรอดเสียงคำรามต่ำลอดออกมา ถ้าแกแตะต้องพวกเขาแม้แต่นิดเดียวฉันจะทำให้แกเสียใจไปตลอดชีวิต ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเสียงหัวเราะแผ่วเบาจะดังขึ้น ช้าไปแล้ว โลกของเขาหยุดหมุน เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้นมือกำพวงมาลัยแน่นจนข้อขาว หมายความว่ายังไง ชายชราตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น ท่านอับดุล ผมคิดว่าในตอนนี้ภรรยาและลูกของท่าน คงไม่อยู่ที่เดิมอีกแล้ว ลมหายใจของเขาสะดุด ไม่ไม่จริง เขาเหยียบคันเร่งจนสุดรถพุ่งทะลุความมืดไปอย่างบ้าคลั่ง เขาต้องไปถึงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แต่คำถามหนึ่งยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเขา ถ้าเธอไม่อยู่ที่เดิม แล้วเธอหายไปไหน เธอกลั้นหายใจแน่นอ้อมแขนกอดลูกแฝดเอาไว้จนรู้สึกถึงหัวใจดวงเล็กๆเต้นระรัวแน่บอก เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เสียงคำรามจากอีกฝั่งของประตูดังก้องขึ้นอีกครั้งตามมาด้วยเสียงทุบหนักๆราวกับใครบางคนกำลังจะพังเข้ามา เธอเหลือบมองไปรอบห้องเล็กๆแห่งนี้ไม่มีหน้าต่างไม่มีทางหนีเส้นทางเดียวที่จะออกไปคือประตูที่มีพวกมันยืนอยู่ เธอกลืนน้ำลายความคิดพันตูกันวุ่นวาย ต้องซ่อนลูกก่อน เธอค่อยๆวางเด็กน้อยลงบนฟูกเก่าๆดึงผ้าห่มขึ้นปิดร่างเล็กๆให้แนบเนียนที่สุดก่อนจะก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง ปัง ไม้กระดานประตูเริ่มแตกร้าวมันคงทนรับแรงกระแทกได้อีกไม่นาน เธอกัดฟันแน่นหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แล้วทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เธอสะดุ้งเฮือกรีบคว้ามันขึ้นมาดู หน้าจอปรากฏชื่อที่ทำให้เธอแทบทรุดลงกับพื้น อับดุล เขาโทรมา มือของเธอสั่นเทารีบกดรับสายแนบหูทันที ฮัลโหล อับดุล ฉัน ที่รัก เธออยู่ที่ไหน เสียงของเขาหอบหนักฟังดูร้อนรนและหวาดหวั่น เธอพยายามพูดแต่เสียงเธอสั่นเกินไป พวกมัน พวกมันอยู่ที่นี่ ให้ตายสิ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความโมโหล็อกประตูไว้ฉันกำลังไป ไม่ อับดุล มันสายไปแล้ว อีกฟากหนึ่งของเมือง อับดุลเหยียบคันเร่งสุดแรงรถของเขาพุ่งทะยานผ่านถนนกลางทะเลทรายกลางคืนหัวใจเต้นกระหน่ำลมหายใจติดขัด เสียงของเธอยังดังก้องอยู่ในหัว พวกมันอยู่ที่นี่ เขาคำรามในลำคอมือกำพวงมาลัยแน่นจนข้อนิ้วซีด ขอให้เธอปลอดภัย ขอให้ลูกปลอดภัย เขาต้องไปให้ทันก่อนที่พวกมันจะทำอะไรเธอ แต่เขารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การไล่ล่านี่เป็นแผนที่ถูกวางเอาไว้ และมันอาจจะเป็นกับดักที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา ปัง เสียงไม้แตกหักดังสนั่น เธอเบิกตากว้างเมื่อประตูถูกกระแทกเปิดออก ชายชุดดำสามคนพุ่งเข้ามาดวงตาเย็นชาเหมือนสัตว์นักล่า เธอถอยหลังไปจนชนกับกำแพงหัวใจเต้นรัว จับตัวเธอไป เสียงหนึ่งดังขึ้นแผ่วเบา ก่อนที่ทุกอย่างจะดำมืดลง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เธอรู้สึกถึงแรงกระชากที่แขนร่างของเธอถูกเหวี่ยงลงกับพื้นเย็นเฉียบและแข็งกระด้างมือหยาบกร้านของชายชุดดำกดไหล่เธอแน่น ขณะที่อีกคนยกปืนขึ้นจ่อหัว อย่าดิ้น เสียงเย็นชาดังขึ้นใกล้ๆหูเธอกลั้นหายใจความกลัวแล่นพล่านไปทั่วร่าง ลูกๆของเธอ เธอเหลือบมองไปที่ฟูกที่เธอซ่อนไว้พวกเขายังไม่ถูกพบ อย่าร้องนะลูก ได้โปรดเธอ เธอเบือนหน้ากลับมาจ้องมองชายชุดดำตรงหน้าดวงตาของเธอเต็มไปด้วยแรงโกรธแค้น พวกแกเป็นใคร เธอถามเสียงสั่น ต้องการอะไรจากฉัน ชายคนหนึ่งหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่พวกเราแต่เป็นคนที่ส่งเรามา เธอรู้คำตอบดีอยู่แล้ว แม่ของอับดุล หญิงชราคนนั้นไม่เคยยอมรับเธอและตอนนี้เธอกำลังจะกำจัดเธอให้หายไปจากชีวิตของลูกชายตลอดกาล เสียงเครื่องยนต์คำรามดังก้องไปทั่วถนน อับดุลมองตรงไปข้างหน้าดวงตาของเขาแข็งกร้าวแรงอาฆาตแล่นไปทั่วร่างเขาไม่ได้กลัวเขาโกรธ ไม่มีใครไม่มีใครแตะต้องครอบครัวของเขาได้ รถของเขาพุ่งทะลุทะเลทรายก่อนจะเบรกกระทันหันที่หน้าบ้านหลังเก่าประตูเปิดออกก่อนที่รถจะจอดสนิทดี ปัง อับดุลก้าวลงมาปืนกระชับอยู่ในมือดวงตาของเขาเป็นประกายดุร้าย เขาเดินตรงไปที่ประตู แต่ก่อนที่เขาจะทันแตะมัน เสียงปืนดังขึ้นจากข้างใน ปัง ปัง หัวใจของเขาหล่นวูบมือกำปืนแน่นก่อนจะพุ่งเข้าไปในบ้านทันที ในห้องเล็กๆนั้น เธอหายใจถี่หัวใจเต้นรัวเสียงปืนเมื่อครู่ยังคงดังก้องในหู แต่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอค่อยๆลืมตามองเห็นชายชุดดำหนึ่งคนล้มลงกับพื้นเลือดไหลนอง เสียงปืนไม่ได้มาจากพวกมัน แต่มาจากข้างนอก และแล้วประตูก็ถูกกระแทกเปิดออก ร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาอย่างดุดันปืนในมือของเขายังมีควันจางๆลอยออกมา อับดุล เธอแทบจะร้องออกมาแต่มือของชายชุดดำอีกคนกดคอเธอแน่นจ่อปืนมาที่ขมับของเธอ วางปืนซะถ้าไม่อยากให้เมียแกตายตรงนี้ อับดุลหรี่ตาเย็นเยียบสายตาของเขาล็อกอยู่ที่ผู้ชายคนนั้นขณะที่นิ้วมือยังคงอยู่ที่ไกปืน ถ้าแกฆ่าเธอ แกจะไม่มีชีวิตออกจากที่นี่ เงียบ เหมือนทั้งห้องกลั้นหายใจ ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที เสียงกระจกแตกดังขึ้นจากด้านหลังเธอใช้โอกาสนี้กระแทกศอกเข้าไปที่ท้องของชายที่จับตัวเธอไว้ ปัง เสียงปืนลั่นออกไปแต่กระสุนไม่โดนเธอ ในขณะเดียวกันอับดุลก็เหนี่ยวไกทันที ปัง ร่างของชายชุดดำล้มลงทันทีเลือดกระเซ็นเต็มพื้น เธอรีบคลานไปที่ฟูกโอบกอดลูกทั้งสองไว้แน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม อับดุล เขารีบพุ่งเข้ามาหาเธอดึงเธอและลูกๆมากอดแน่นหัวใจของเขาสั่นระรัวเมื่อรู้ว่าพวกเขาปลอดภัย ฉันมาช้าไปไหม เขากระซิบเสียงสั่น เธอส่ายหน้า แค่คุณมาแค่นั้นก็พอแล้ว หลายวันต่อมา อับดุลยืนอยู่หน้าโต๊ะยาวภายในคฤหาสน์ของครอบครัวดวงตาของเขามองตรงไปยังหญิงชราที่นั่งสงบนิ่งอยู่ปลายโต๊ะ แม่ต้องการจะพูดอะไรไหม น้ำเสียงของเขาเย็นชา แม่ของเขาถอนหายใจเบาๆก่อนจะเงยหน้ามอง ลูกควรจะขอบคุณฉันที่ช่วยกำจัดตัวถ่วงของลูก อับดุลหัวเราะในลำคอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวัง แม่ไม่เหลือความเป็นมนุษย์อีกแล้ว เธอเพียงแค่ยิ้มเย็นชา แล้วลูกคิดจะทำอะไรกับฉัน เขาหยิบเอกสารบางอย่างขึ้นมาวางบนโต๊ะ นี่คือเอกสารตัดขาด เธอชะงักดวงตาแข็งกร้าวขึ้นทันที ลูกกล้าตัดแม่ออกจากตระกูลอย่างนั้นหรือ แม่เลือกเอง เขาตอบเรียบๆ แม่พยายามพรากครอบครัวของฉันฉันจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องพวกเขาอีก เขาลุกขึ้นดึงเสื้อสูทให้เข้าที่ก่อนจะพูดประโยคสุดท้าย ลาก่อนแม่ หญิงชรายังคงนิ่งแต่ดวงตาของเธอสะท้อนความพ่ายแพ้ สนามบิน เธอยืนมองเครื่องบินส่วนตัวที่จอดรออยู่อับดุลเดินมาข้างๆกุมมือเธอไว้แน่น พร้อมไหม เขาถามเสียงอ่อนโยน เธอพยักหน้ามองเด็กน้อยในอ้อมแขน พร้อมเสมอ เขาจูบหน้าผากเธอเบาๆก่อนจะอุ้มลูกชายคนหนึ่งขึ้นมา เราจะเริ่มต้นใหม่ ในที่ที่ไม่มีใครตามเราได้ เธอจับมือเขาแน่นขึ้นรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย พวกเขาเดินขึ้นเครื่องไปด้วยกัน ทิ้งอดีตอันโหดร้ายไว้เบื้องหลัง และมุ่งสู่อนาคตที่มีแต่พวกเขาครอบครัวที่แท้จริง